50.000.
ซาว50เลย50,000เลยเหรอ75 บาท and
Thì Việt Nam.
เป็นน้ำดอง
ดินเนอร์ครับ
Tofu tofu
Tofu.
tofu ซาว
Sữa chua. Tofu tofu mà.
เออbao nhiêu?
เออ
Tofu thịt thịt hay là tofu no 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 thịt.
No thịt.
No no thịt.
No thịt, no thịt.
Tofu
Không không thịt.
30.
โอเคเต้าหู้นี่อร่อย แล้วก็อันนี้อันนี้เห็ดจัง
Để đó.
ทำอะไร
Còn hai người.
ทอดเหรอ Còn một bao duy nhất. อันนี้ซาว
Hết à?
หรือลวกลวก
Luộc.
ลวก
À, ok ok.
โอเค
Cá.
ของโอเคเนี่ยนี่สามอย่างก่อนนะ
เออผมสั่งบ้างนะพี่นะ
Cơm.
อืม
May have spring roll
Lấy cơm.
Spring roll
เอาเยอะ
บาโย spring roll
Em đấy. À, hai người nhỉ, 40.000 nhá.
ไอ
เออ spring roll เออ
โอเค and
and
Trung tâm họ đâu?
cơm and cơm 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 free.
นี่ นี่
Cá.
กา
Cá lấu đây, cá này cá lấu, lấu sữa.
เนื้อ
เออ
Ê.
อะไรอะ
Chua.
ไม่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 เอาเอาเป็นอันนี้ไหมพี่หรือจะเอาเป็นปลาดี พี่สั่งปลาไปยังปลานี่นี่เอา
เอาปลาดีกว่าปลาดีกว่า
กานี่
À, sốt à?
มันเออ
มันก็มีอาหารแบบเขาทำอยู่
เออ ทอดอ่ะนี่แบบ spring roll อ่ะ fry deep fry deep fry
Cá này.
เออกา deep fry
ไม่รู้ หรอก
Cái này.
deep fry fish เออ deep fry fry ทอด
เขียนเขียน
Chiên.
เออเจียนกา and spring roll
Như này đi à?
เออ
ไฟล์บอกอันนี้ไงไฟล์
Đây đây đây.
เกิมเกิมละเออ
À, cơm.
กาลัง
À, cá rang à?
กา
เออ
Cá
เอ อ
đây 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 đây. Cá rán. À, đây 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 à?
กาลัง
เออเนี่ยเออนี่
เออที่ตัวใหญ่
À
นี่นี่นี่
à ok ok.
เออเออ
โอเคอะไรอ่ะดูราคาก่อน
Cá rán.
40
โอเคสี่
Cơm. Cơm.
Cơm bao nhiêu? Cơm free
À, cơm hai người.
ให้ไง
À, cơm không có canh nhỉ? Có ăn rau nhỉ? Con này không? Ba ăn rau.
Cơm cơm không không không
Cơm đâu à? No no rau à?
เอ่อ
Cơm 20.
cơm ธรรมดา
เราคืออะไร
ผัดข้าวธรรมดา
Thấy chưa phiên dịch được. Đấy, chụp ảnh cô này nhá.
เออโชว์หน่อย
Cô này.
เออกูไร
Cô này đúng không?
เออ
Te tàn răng giả.
เออ
Người nào đấy à đấy.
เออ มีเบียร์ไหม Have beer?
Bia.
เออเบียร์
ผักออกก็บีก่อน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
À,
smile
à, Việt Nam hay là Lào,
ไทย
Thái Lan.
อันนี้
Tofu, tofu ma.
เต้าหู้เต้าหู้
Rồi tofu.
นี่
À, fish à? Fish à?
ฟิตอ่ะ
Fish dry à? À, fish dry.
เออ
À, per fish.
เออ เออ
Ờ.
MSG Sugar เจ้า ก็เดี๋ยวรอที่โต๊ะครับ
นี่ละ ไม่กินช้อนกันต้องมือตาหลิวต้องบีบตาตาม
เออแล้วทำไง
ไม่รู้ ไปฟังก่อนช้อนแปลว่าอะไร หมงมั้ง เนี่ยช้อน เลือกแบบเลย
ผมจะซดน้ำอ่ะ
เดี๋ยวมันจะลำบากคุณว่าไม่ใช่ต้องการอันนี้ ขอช้อนเขาเนี่ยอันหนึ่ง
ผมบอกคนนี้
ก็บอกให้
อันนี้ ขอบคุณครับท่านพี่
ชอบน้ำเยอะเนี่ย
ขอบคุณครับ โอ้โหช้อนผมนี่อย่างใหญ่เลย
เออเต้าหู้อร่อยว่ะ อืม อืม อร่อยสุดคือเครื่องในลวก ถ้าจำไม่ผิดแค่ผมก็สั่งนะ กินกับชานชัยจำได้ กินกันจนเหล้าหมดแล้ว อืม ไม่มีผิดหวังนะแก้ไงดีวะ
ผัดใหม่เหรอ
ไม่ได้มั้ง สงสัยเขา
มันแข็งอ่ะ
อืม เขา อยากให้ลองชิมผมว่าคิดว่าจะอร่อย ก็ อร่อยสุดคือตัวนี้นะครับ เต้าหู้ กลับไปผมทำแน่นอนนะครับครัวเราครัวสะใจ ทำเต้าหู้แบบนี้ครับแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปรสชาติ อืม อืม อร่อย เยี่ยม แค่นี้ก่อนนะผมขออนุญาตหม่ำก่อนนะ
ผมข้าวคำสองแล้วนะพี่นะ เพราะว่า spring roll ต้องกินกับอันนี้แน่เลย ลองไหม
ลองเลย
เฮ้ย ดองนี่แหละใช่เลย
ใส่เลย เยอะไหม ก็ขายได้5 วัน ขึ้นหน่อย
ขึ้นเหรอ
คุณกินหมดเหรอเป็นได้ของ ไม่พอแล้วมั้ง
ไม่เป็นไร15 นาทีแล้ว ก็ the best delicious for me is นี่ครับ deep fried fish ครับผมชอบนี้มากเลย
อืม ผมชอบเนี่ย
ขอบสำหรับมิสเตอร์ฮอสเซียเป็นเทาฟู with spicy soup ครับ ส่วน spring roll นี่ผมก็ว่าอร่อยนะ แต่ผมว่าน่าจะลองจิ้มกับไอ้นี่ดู มันพริกดองเปรี้ยว ไม่เข้ากัน
เข้า ไม่เข้า
เผ็ด พี่ลองดู เข้าไหม
ปลามันอร่อยเหรอ
นี่สปริงโรลกับนี่ ปลาผมจิ้มกับนี่โอเคแล้วกับน้ำปลา อร่อยเลย
ไม่เคย
โอเค
กินปลามาตั้งแต่เด็กผมก็เลยเฉย
โอเคครับ แค่นั้นก่อนครับ Very good from Dien Bien Phu Restaurant.